สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอนทางช่อง Blanc Styler วันนี้แอนจะมา haul ของใช้ ซึ่งแอนไม่ได้ทำการ haul มานานมาก คลิปนี้แอนก็เลยจะมา haul ของใช้ baby นะคะ ที่เตรียมไว้ก่อนคลอด ไปดูกันเลยค่ะ
ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็น กางเกงในหลังคลอดนะคะ แอนก็สั่งมาจากใน Lazada นะคะ สั่งมา 4 ตัว เขาบอกว่าเหมาะ สำหรับคนที่ผ่าคลอดแล้วก็ สามารถซึมซับน้ำคาวปลาได้ดีค่ะ ชิ้นต่อมาเป็นแผ่นรัดหน้าท้องนะคะ ผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะ แอนซื้อมา 2 แพ็คนะคะ ก็จะมีของ Sunny Baby ซื้อเป็นไซส์ S มาเลยนะคะ อันนี้คุณพยาบาลแนะนำว่า ถ้าซื้อไซส์ Newborn เนี่ยจะ ใส่ได้แค่แป๊บเดียวค่ะ อีกแบรนด์หนึ่งนะคะก็คือ Mamy Poco นะคะ Premium Organic นี่เป็น ผลิตภัณฑ์อาบน้ำค่ะ ของอองฟรอง อันนี้เป็นโลชั่นนะคะของอองฟรองเหมือนกัน ขวดนมแอนมีอยู่ 8 ขวดนะคะ 4 ขวดแรกก็จะเป็นของ โคโมโตโมนะคะ ชอบที่เขาเป็นแบบซิลิโคนนะคะ ถ้าทำหลุดมือหรือหล่นใส่เบบีเขาก็จะไม่เจ็บนะคะ อีกหนึ่งแบรนด์นะคะก็จะเป็นของ Nature ค่ะ ชอบที่ดีไซน์ขวดเขานะคะ น่าจะจับเหมาะมือได้ดีมาก ผลิตภัณฑ์ล้างขวดนมค่ะ แอนใช้เป็นของดีนี่นะคะ ก็ซื้อมา 6 ถุงตุนไว้ก่อนนะคะ ชิ้นต่อมานะคะเป็นแผ่นประคบหน้าอกของละมุนนะคะ เขาบอกว่าจะช่วยเรื่องลดการเจ็บ แล้วก็ช่วยให้น้ำนมไหลดีนะคะ ต่อมาเป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้าแล้วก็ปรับผ้านุ่มของดีนี่ค่ะ แอนซื้อมาอย่างละ 3 ถุงนะคะ ชิ้นนี้เป็นถุงเก็บสต็อกน้ำนมนะคะของ Baby Moby ก็คือเป็นถุงซิปล็อกอะค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นถุงเก็บน้ำนมนะคะ ปริมาณ 5 ออนซ์ของ Baby Moby แอนก็ซื้อมา2แบรนด์นะคะ ก็จะมีของ ลามุนด้วย ปริมาณ 5 ออนซ์เหมือนกันนะคะ ทิชชู่เปียกค่ะ ทิชชู่เปียกแอนใช้ของ Baby Moby ลายแบบ ก็น่ารักดีนะคะ ชิ้นนี้เป็น cotton bud นะคะ ชิ้นนี้เป็นผ้าก๊อซที่เป็นแท่งนะคะ ทำความสะอาดช่องปากของเบบี ของ Baby Moby ค่ะ อันนี้เป็นสำลีก้อนนะคะ ไว้ทำความสะอาดตาของ เบบี ของ Baby Moby เหมือนกันค่ะ ชิ้นนี้เป็นสำลีแผ่นใหญ่นะคะของ Baby Moby แอนตั้งใจจะเอามาทำความสะอาด บริเวณก้นนะคะ เวลาที่เขาขับถ่าย ต่อมาค่ะเป็นแผ่นซับน้ำนมค่ะของ Baby Moby ก็มี2แบรนด์ด้วยกันนะคะ อีกแบรนด์นึงก็จะเป็นแผ่นซับน้ำนมของ Toddler นี้แอนได้มาฟรีนะคะ ตรงนี้จะเป็น หมวดของเครื่องแต่งกายต่างๆนะคะ สองกองนี้นะคะก็จะเป็น บอดี้สูทแบบแขนสั้นขาสั้นนะคะ นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้แอนก็ซื้อมาค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นบอดี้สูทแบบแขนยาวขายาวนะคะ แขนยาวขายาวแล้วเขาก็จะแบบ คลุมเท้าไปเลยนะคะ ในระหว่างที่รีวิวของเบบีนะคะ พี่ด็อบบี้ก็มาให้กำลังใจนะคะ หมวกค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเราซื้อเสื้อผ้าแล้วเขาก็จะมาในเซตเดียวกันนะคะ ตอนนี้จะเป็นถุงเท้าค่ะ เท้า กองนี้เป็นถุงมือทั้งหมดเลยนะคะ ก็ เยอะอีกเหมือนกันถุงมือ กองนี้ทั้งหมดนะคะ จะเป็น หมวดของผ้าอ้อม ซึ่งเป็นผ้าอ้อมใยไผ่นะคะ มีหลายขนาดเลย ถ้าเป็นตรงนี้จะเป็นขนาด 30 คูณ 30 นิ้วนะคะ ก็จะมีของอองฟองแล้วก็ ซอฟลินนะคะ ที่ซื้อมา ส่วน ผ้าอ้อมตรงนี้ก็จะเป็นขนาด 12 คูณ 12 นิ้วนะคะ ก็คิดว่าเอาไว้เช็ดน้ำลาย เช็ดหน้า เช็ดแบบอเนกประสงค์ต่างๆ ถัดมาข้างล่างนะคะ นี่จะเป็น ผ้าห่อตัว ผ้าเช็ดตัว หรือว่าแบบเป็นผ้าห่มได้เลย เพราะว่ามีขนาดถึง 47 คูณ 47 นิ้วนะคะ จะเป็นของ Baby & Co แล้วก็ Soft Lim นะคะ ถัดมาตรงนี้จะเป็นในหมวดของ อันนี้เป็นผ้าห่อตัวเหมือนกันนะคะ ส่วน2ชิ้นนี้จะเป็นผ้ากันน้ำกันฉี่อะค่ะ เอาไว้ปูของอองฟรอง นี่เป็นผ้า2ชิ้นนี้ก็เป็นผ้าคลุมให้นมของ Baby & Co นะคะ เป็นผ้าที่ดีมากเลย ชิ้นนี้เป็นผ้าห่มของอองฟองค่ะ ลายน่ารักมากๆ คือมามีรีวิวของจนพี่ดอบบี้หลับไปเลยนะคะ เตียงนอนนะคะ เตียงนอนของเบบีแอนก็สั่งมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือสามารถเปิดข้างๆได้ เขาก็จะมีถุงใส่เตียงนะคะ พับเก็บแบบพกพาเนาะ แล้วก็มีในส่วนของมุ้งครอบนะคะ อ่างอาบน้ำค่ะ แอนซื้อเป็นของแนนนี่นะคะ เขาก็จะมีตาข่ายรองตัวของเบบีได้นะคะ อยู่ในอาหารนี้ก็จะเป็นไม้แขวนเสื้อ อันนี้เป็นของอีเกียนะคะ แอนก็สั่งมา2เซตด้วยกัน นี่เป็นเครื่องปั๊มนมนะคะของ Nature แอนทำการ unbox ไปแล้วนะคะ สามารถไปดูได้ กล่องนี้ค่ะจะเป็นหมอนรองให้นม เป็นที่นิยมมากในตอนหมอนรองให้นมแบรนด์นี้นะคะ แบบคุณแม่ๆหลายคนนะคะ ใช้แล้วแบบรีวิวกันเยอะมาก แอนก็เลยซื้อตาม ชิ้นนี้เป็นเครื่องนึ่งขวดนมนะคะของ Camela ค่ะ เพิ่มเติมมาอีกนะคะ ก็จะเป็นฟองน้ำนะคะ มี2ขนาดด้วยกัน ต่อมาก็จะเป็นแปรงล้างขวดนมนะคะ แอนใช้เป็นของ Camela แล้วก็เป็นแบบฟองน้ำนะคะ ในการล้างขวดนมและจุกนม กล่องนี้นะคะจะเป็นคาร์ซีทของชิโก้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือแยม ชิ้นนี้เป็นเบาะรองนอนนะคะที่มีมุ้งครอบมาในตัว ก็ตั้งใจว่าจะให้เบบีนอนเวลากลางวันนะคะ เป็นของ คาเมล่าค่ะ กล่องนี้ค่ะ กล่องสุดท้ายนะคะ เป็นข้อกั้นของ Bebe Play นะคะ ขนาด 6.5 ฟุตนะคะ ลวดลายข้างในนะคะ ก็จะเป็นสีขาว สีชมพู สีฟ้านะคะ เป็นสีพาสเทล ในส่วนของแผ่นรองคลานนะคะ แอนก็ สั่งมาอยู่นะคะ ยังไม่มาส่งนะ